สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีถ่ายซุปตาพาตะลุยนะ แล้วแขกรับเชิญคือน้องมายด์ ณภศศินะทุกคน แล้ววันนี้ทีมงานพาไปถ่ายกันที่จังหวัดนครนายก โลแรกนะทุกคน ไปถ่ายกันที่ วิลล่าพนาลัยนะทุกคน เหมือนว่าจะไปเดินเล่นกันก่อน แล้วก็ทานข้าวที่นั่นด้วย แล้วคุณเขามีเจอไก่นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะทำยังไง
อ่ะรีบเปิดรีบเปิดมามามา
มาหาใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่งมันจะวิ่งข้ามมาตรงนี้แน่นะ
อ่าเตรียมบินเตรียมบินข้ามมานะคุณบอกนะเตรียมบินนะ
ไก่บินได้ไกลเหรอ
โอ้ไกลมากไม่มันเก่งมันตกจากตึกมันไม่ตายมันบินได้
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้น
มา
หมดแต่ไก่แล้วตอนนี้พี่
มากัน
อะไรนิกกี้
เกี้ย
เป็นฝูงเลยป่ะออกมาเป็นฝูงเลยดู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 
ไม่มาจริงๆพี่นิกกี้เขาเยอะอะ
ดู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 เต็ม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 เลยสัตว์เลยป่ะอะไรอะหนูไก่อะไก่
แล้วดูดิ อันนี้เขาอยู่ในเขาอยู่เขาอยู่นอกกรงใช่ไหม
หลังจากนั้นก็ย้ายโลกันไปที่มนตาคาเฟ่นะทุกคน แล้วที่นั่นคือมีปลาคาร์ฟเยอะมาก คุณเขาพาน้องมายไปเล่นปลาด้วยนะทุกคน แล้วไปดูกันนะทุกคนคือน้องน่ารักมาก แล้วคุณเขาก็มีแกล้งน้องด้วย
คนทำมันเยอะแล้วก็ได้ยอดวิวเยอะใน TikTok หนูลองสิ เอาใส่มือแล้วก็
หรอ
จริงๆไม่มันไม่โดนมือเราเลยปลาคาร์ฟเขาเก่งมากเขากินแค่อาหารลองดิใส่มือใส่มือเราแล้วก็
มันจะดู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 เหรอ จริงปะเนี่ย
จริง
เหรอคะเหรอ
ได้ จริงๆคนชอบกันดูดิ TikTok ยอดวิวเยอะลองดิได้
จริงเหรอ ยอดวิวเยอะเหรอ
ได้เดี๋ยวพี่ออกให้เดี๋ยวให้ถ่าย TikTok
กลัวพี่นิกกี้จริงเหรอ
โอ้โหหนูปลาคาร์ฟเขาไม่มีฟัน
พี่นิกกี้ทำให้ดูก่อนได้ไหมอะ
เขาไม่มีฟันหนูจริงๆ
เหรอ
จริงๆได้พี่เลี้ยงอยู่ปลาครับจริงๆใส่มือ
นะ กลัวทำได้แล้วรู้สึกยังไงอะ
จริงๆใส่มือ แล้วก็ปล่อยแล้วก็แล้วก็แล้วก็ยื่นลงไปเหมือนให้อาหารแมวอ่ะ ยื่นลงไปเลย
ได้จริงเหรอกลัวได้จริงเหรอพี่
จริงๆได้ ได้ได้
ได้ได้
ปลาครับเขาไม่ตีฟันน้อง
กลัวหนูกลัว
น่ารักไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไร รออยู่
แม่กลัว
เขารออยู่
ปากมันอะ
จริงๆจริงๆจริงๆได้
พี่ทำให้ดูหน่อย
ได้หนูหนูหนูทำก่อนดีกว่าผู้หญิง
แม่หนูกลัวจริงๆอ่ะ
เล lady first
จริงเหรอได้จริงใช่ไหมคะ
ได้
กลัวนะ
ชัวร์ ฝนแจ้งน้อง เขาเขาเลยมีไอ้นี่ไงไอ้ปลาครับขวดนมไง
กลัว
อย่างนี้แหละให้มืออย่างนี้แหละ
ไม่เอาอ่ะ
จริงๆหรือเอานี่มาหนูเอาทีม
หลังจากนั้นนะทุกคน โลสุดท้ายแล้วก็ไปกันที่วัดมณีวงศ์นะทุกคน วัดมณีวงศ์เนี่ยก็คือเป็นถ้ำพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะ ยังไงก็รอติดตามรายการด้วยนะทุกคน ซุปตาพาตะลุย คิดว่าน่าจะออนเร็วๆนี้ แล้วพอหลังเลิกงานนะทุกคน คุณเขาเล่นปลาทั้งวันยังไม่พอนะทุกคน กลับบ้านมาก็เล่นน้องปลาต่อที่บ้าน แล้วน้องปลาก็คือโตวันโตคืนนะทุกคน อ้วนมากน่ารักมาก แล้วอันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วนะทุกคน ก่อนนอนก็มีดูหนังกันหน่อย ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย